เยี่ยมสวยมาก
โอเค เออ สวยมาก
ร้อนมากตอนเนี้ยไม่ไหวแล้ว
ดีแล้ว
ไอ้โค้งไปอ้อมหลังแล้ววนกลับมา
อย่าเพิ่งอย่า
เฮีย
ไป
มันไม่ลงก็ไม่รู้จะพูดว่าไงแล้วอะค่ะ
เมื่อกี้เห็นหรือเปล่าผมหลับตานะครับ
บุญทำบุญมากินให้หมดฮัลโหลสวัสดีค่ะทุกคน
ฮัลโหล กลับมาพบกับช่อง My Putter นะคะ
My Putter
วันนี้เป็นภาคต่อจากรอบที่แล้วนะ ก็คือรอบที่แล้วเราไม่สามารถหาผู้ชนะได้ใช่ไหมคะ
ใช่ ถูก
รอบนี้ทุกคน
เราก็เลยต้องมาล้างตากัน
อีกรอบหนึ่งที่สนามกอล์ฟทบเหมือนเดิมนะคะ
อีกรอบหนึ่ง
ก็เรามาชัดกันตั้งแต่หกโมงเช้าแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าวันนี้ใครจะเป็นผู้แพ้แล้วก็ต้องนี่
ใช่ กิน
กิน
beanboozled นะคะ ก็คือเป็นเขาเรียกว่าอะไรเยลลี่แฮร์รี่พอตเตอร์เนาะซึ่งมีรสชาติประหลาด
ใช่ใช่
อย่างเช่นรสพวกรสถุงเท้าเน่ารสไข่เน่าอะไรเงี้ยก็คือเป็นรสที่แบบอีอะไม่น่ากิน
อืม ใช่ แต่ว่าวันนี้วันนี้เนื่องจากว่าเรามีสมาชิกมาแบบ full team แล้วเรามีทั้งหมดหกคนก็เลยจะมีการแบบสลับทีมกันเล็กน้อย
ถูก วันนี้ full team
ใช่ เดี๋ยวเราจะไปแนะนำสมาชิกทีมกันนะคะ คู่แข่งของเรานะคะสามคนนี้แนะนำตัวหน่อยค่ะ
พวกเราทีมคิงซา
ขิงสับ
เย
ไม่
้
แคน
คน
วันนี้นะคะ พวกเราจะต้องมา
คิดว่าสู้ได้ไหมอะวันนี้
เอาชนะได้แน่นอน
สู้ได้อยู่แล้ว
สบายสบาย
สบายปรือ
เพราะว่าอีกทีมหนึ่งอ่ะเขาเกือบหลับก่อน แต่
เกือบหลับ
แต่เขากลับมาได้นะ
แต่เขากลับมาได้เสมอ เดี๋ยวมาดูกันครับผม
เย
เออ้
ทีมของเราคือทีม เกือบหลับแต่กลับมาได้
เกือบหลับแต่กลับมาได้
คือ
เดี๋ยวนะมันดีใช่ปะคือมันดีใช่ไหม
ดีใช่ไหม ดี
โอเค แต่ว่าวันนี้นะคะ สมาชิกทีมเราเปลี่ยนไปนะคะ ก็คือมีพัตเตอร์
พี่
ดีครับ เย้
ดีวันนี้แปรพักเหรอ
แปด
ใช่
วันนี้แปรพัก
วันนี้วันนี้ดีไม่ได้อยู่กับพี่ไมค์แล้ว ก็เลยต้องระวังตัวไว้ดีๆนะคะ
มั่นใจไหมคะทีมนี้วันนี้
แน่นอนครับ เรากลับมาได้
จะหลับแล้วจะกลับมาได้จริงหรือเปล่า
แน่นอนรอดูเลย
รอดู
เย้
ค่ะ
เป็นเรกูล่าหลอบนะ เด็กเจ็ดนี่สามสี่นะหลอบอะ เด็กมึงนี่สามเอ็ดอะ
โอ้ย สวย เอาแล้ว ออนไปแล้วหนึ่ง
อุ้ยแบบพี่หนุ่มเลยอะ
สาย ข้ามบอดสายไปแล้ว โอ้ กิ๊กกลับมาชนต้นไม้ กิ๊กกลับมาออนของใส่เยี่ยม ออนไหม
โอเค ไป
นี่นะคะ ลูกทีมเราตีมาอยู่ตรงนี้นะคะ
มีนู่นด้วย
mark ไว้ก่อน แล้วก็จริงๆเมื่อกี้มีอีกลูกหนึ่ง on เนาะแต่ว่า ลูกเราใกล้กว่าก็เลยเลือกลูกนั้น ทีมนี้เลือกลูกใครคะ
ลูกผมอยู่แล้วครับผม
เออ
เราเรารอ chip เรารอ chip in อย่างเดียว
ทีมคุณมี strategy ไหมคะ strategy ในการเล่นไหมคะ
strategy คือเราต้องปั่น side โค้งครับ ปั่นอย่างนี้ไป
แล้วก็ให้มันตกทรายใช่ปะ
ทุยปั่น side โค้งไปอ้อมหลังแล้ววนกลับมาครับผม เป็นแบบ
แล้ววนกลับไปที่เดิมนะ เดี๋ยวรอดู
เป็นแบบ wanted ครับเป็นแบบ wanted เดี๋ยวดูครับ
เลยมา เลยมา เลยมานี่เลย คนที่สอง
เข้ามา เข้ามาอีก โอ้ย โอเค
เอาแล้ว เอาแล้ว
เอาแล้ว อี
ไปมาร์ค
มาร์กแน่นๆ
ให้อะไรได้อะ
เอ้ย โอเค พาแล้วหนึ่ง
ไป พอแล้วไม่ต้อง mark ละ ไม่น่าใช่ มาลงสักคนหนึ่งอ่ะสามคนเรามา
อ่าจบไปด้วยพาค่ะเราต้อง
ทีมนี้นะคะ เขาต้องพัตต์เพื่อยันนะ เพราะว่าทีมเราพาไปแล้วนะคะ อย่าพึ่งอย่าโอ๊ย โอ๊ย โอ๊ย
ขอ mark เล่นขอพัดเล่นขอพัดเล่น เก่งมาก
พี่ไม้ ทีมนี้เขายังอุตส่าห์จะมายันได้อีก
ทีมเราควรจะชื่อเกือบหลับแต่กลับมาได้
น่าเบื่อจริงๆ
เก่งมาก
เย้ วันนี้ก็เรามากันตั้งแต่หกโมงเช้านะคะ หน้าเราก็จะแบบยมๆนิดนึง หน้าเราก็จะประมาณนี้
ส่วนเสื้อก็คือเหมือนไปเที่ยวฮ่องกงหรือว่าเกาหลี
เสื้อ เสื้อก็คือแบบลงมาจาก airport
อยู่
เมืองนอกเมืองหนาว
ตรงแดมุนหรืออะไรสักอย่างหนึ่ง
<laughs> อยู่โรงแรมมุนแล้วก็มาต่อที่ทบต่อด้วย
แต่อากาศนั้นบ่เป็นใจเด้อ
ตอนแรกพี่ไมค์คิดว่าฝนจะตก
ตอนแรกคิดว่าฝนจะตกเราก็เลยจัดเต็มมาเป็นชุด แบบว่า เป็นผ้าล่ม สุดท้ายไม่มีฝนและยังไม่มีลมอีกจ้ะ ร้อนมาก ร้อนมากเด้อ
โอเค
หลังลูกไปไหน มึงโยนมา
It's okay.
เอ้ย เฮ้ย
สามร้อยเป็นความสูง
โอ้โห
สวย สวย
สายไปหน่อย
ไม่เป็นไร
โอเค
ได้เราไปชิคกิฟได้ค่ะ
ตีเท่าไหร่
เอ้ save แล้ว
สองร้อยเลย
ลูกเหมือนลุงงานนะหลบซ้ายด้วย
ก่อนดิ
โอ้ยลูกเรามาไกลนะเนี่ย
เราสามคน
ต่อไปนะคะ ลูกลูกของทีม ขิงสับ เขาตีมาอยู่ตรงนี้กลางแฟร์เวย์ ดูซิจะมีคน on ไหมแต่เราคิดว่าไม่น่ามีนะ อืมโอเคนะ แต่ว่าไม่ต้อง on หรอก นี่นะคะ ลูกทีมเขาอยู่ตรงนี้นะคะ ลูกทีมเราอยู่นี่ โอเค ช็อตสามแล้วของทีมเรา ขึ้นไป อุ้ยสั้นไปหน่อย on ไว้ on ไว้
อะไรครับพ่อแกน
เยี่ยม โอ้โห กิฟไปแล้ว save เก่งมาก partner teammate เก่งมาก
อะไรมา
โอ้สวย
นี่นะคะ ทีมเรามาจ่อแล้ว ใกล้กิฟแล้ว ลูกชิปของแคน ทีมนี้ต้องลงเท่านั้น เพื่อยันเราให้ได้ อ่า ไปแล้วหนึ่งคน เฮ้ย ยิงเลย
ยิบไปแล้วถูกปะ
คนสุดท้ายนะคะ เพื่อจะพัดพาของทีมเกือบหลับแต่กลับมาได้ โอกาสสุดท้ายค่ะ อ้าว
แน่นอน
partner มั่นใจไหมคะ
มั่นใจมากครับ
มั่นใจมาก
หลับตาหลับหลับตาพัตต์ได้ไหม
หลับตาพัตต์เขาบอกเขาจะหลับตาพัตต์ก็ลง
นี่คือนี่คือซ้ายซ้ายปะ
พัตต์แล้วเดิน ไม่พลาดอยู่แล้ว เน่ ทีมเราขึ้นมาอัพหนึ่งแล้วครับ
สุดยอด
เย้
สุดยอด อุ้ยเงียบกันอ่ะ
อุ้ยทำไมมันดูเงียบๆอ่ะ
อุ้ย อุ้ยแบบพี่หนุ่มกรรชัยอุ้ยอุ้ยทำไมเงียบกันอ่ะ
ทำไมมันเงียบอ่ะ
เดี๋ยวนะขอขอขอเปิดขอเปิด
โอ้ยเงียบแปลก
ขอสัมภาษณ์หน่อย
ก่อนนะคะ
ๆเสียงแบบโอ้
ทีมเกือบหลับแต่กลับมาได้
คือคือถ้าเกิดว่าระยะแค่นั้นไม่ลงก็ไม่รู้จะพูดว่าไงแล้วอะค่ะ
เมื่อเมื่อกี้เห็นหรือเปล่าผมหลับตานะครับเมื่อกี้เมื่อกี้หลับตานะครับ
หรอคะหรอคะ
หลับตาพัดนะ
เมื่อกี้หลับตาพัดนะครับผม
ประเดิมเหล็กใหม่นะคะ เอาตีไปแค่ทรายก็พอนะ
อุ้ยไกลไปเปล่า เล่นตัวเองก่อนเลย
เดี๋ยวทะลุก็ได้นะ
อืม ซ้ายไป ซ้าย
ออน
อู้ โอเคเลย โอเคเลย
Partner sorry teammate
ขวาไป โอเค
ซ้ายไปหน่อย ข้างกรีนด้านซ้าย อันนี้นะคะ ลูกทีมเราคุณ ทศวรรษเยี่ยมมาก ออนไปแล้ว นี่คือลูกของคุณทศวรรษ ทีมนั้นกำลังชิปเข้ามานะคะ ชิปเข้ามาอยู่
ทีมเรากำลังจะชิปมาแล้วคนแรก ปล่อยสั้นไป คนที่สองนะคะ มาไหลมา โอเค เยี่ยมเลย มาอีก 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 โอเค
น่าจะกินนิ่ม
พัตเบอร์ดี้ของทีมขิงสับค่ะ คนแรกเฮียพล ดูดีเฮีย เอาเข้าไปอีก เบาไปหน่อย
เฮ้ยเฮียให้เท่าไหร่อ่ะฮะก่อน ไม่มีเนาะ
เบาอ่ะเพื่อนเบาปะไม่เบาเอ้ยโอ้โหนึกว่าเบาเยี่ยม
เฮ้ย เอ้ย
เก็บ
เก็บพาแล้ว
สุดยอดสุดยอด
สุดยอดเก่งมาก เย้
น่าจะอัพสองว่ะ
ลองดูค่ะตรงนี้เป็นไง
ที่ลง
ลง เก่งมากพาชน
ทีมเราคิดว่ายังไงคะสำหรับแมตช์นี้
เขาเกือบหลับแต่เขาน่าจะหลับหลับลึกไปเลย
หลับลึกเกิน
เรียกว่าหลับไหล
ไม่มียูเทิร์นหลับไหลไปเลย
ตัวนี้ขนาดคุณแคนหลับตียังขนาดนี้
หลับตาตียังชนะได้
หลับตาตียัง
ก็ไม่รู้จะมาตีทำไมแล้วล่ะแข่งกับเขา
พี
หลับไหลอ่ะ
มีอะไรโต้กลับไหม
เดี๋ยวกูไหลกลับขึ้นมาก็ได้
เออเขาจะไหลกลับขึ้นมา
เออสวยมาก ดอตาม dogleg ครับ
โอ้
เยี่ยมเอาคืนเลย
โหเรียบร้อยครับขึ้นแฟร์เวย์ไปแล้ว
เออ
สวย
ตัดไปเลย
พี่ตีไม้สามไกลอะเนี่ย เยี่ยมสวยมาก กลางแฟร์เวย์เป๊ะๆ
โอเค
เยี่ยม
แปลกมาก
บอสแคน
เฟดเฟดออกมาแล้ว
เสร็จแล้วอยู่ในตำแหน่งที่โอเค
ยิงเข้าไป
อือหือ
โอ้ยแน่นปัด
วันนี้เฮียพลเรามาเป็น
เออเฮีย
ร่างทอง
อืม
สวย หุกซ้ายไปนิดนึงแต่น่าจะอ่อน อ่อนแล้วหนึ่งคนปลอดภัยเยี่ยม
สวยมาก
save ให้ทีมไปแล้ว
เออ
เยี่ยมเหมือนกันขวาไปหน่อย
โอเคเหมือนกัน
ออนละ ออนไหม
นี่นะคะทุกคนลูกทีมขิงสับเขามา on อยู่ตรงนี้นะคะส่วนลูกทีมเราก็ on เหมือนกันไกลหน่อย แต่เราจะต้องพัตเบอร์ดี้ให้ลงนะคะเพื่อที่ เราจะกลับมา all square ให้ได้
โอ้โหน้ำหนักดีมาก
เหมือนไม่มีเลยอ่ะ
เออไม่มีเลยว่ะไม่มีเลย
ไม่มีเลยอ่ะ
save par ไปแล้วค่ะ เหลือเบอร์ดี้เท่านั้นสำหรับทีมเรา
ตบ ตบตบตบ
เบอร์ดี้สุดท้ายของทีมเรานะคะกระบอกสุดท้าย
ดีเฮีย
ไป ไปพี่
นิดเดียวเฮียเยี่ยม
คนแรก ทีมเราต้องลงเท่านั้นใช่ ลงเลย อุ้ยเบาไป
ลายดีเบา
เยี่ยม
โอเค จบไปด้วย up ทีมเรา up หนึ่ง
เกือบหลับ
เกือบหลับ
แล้วก็หลับลึกไปดิหลับไหลไปดิ
แล้วก็หลับไปเลย ไหลไปเลยค่ะ ทีมนี้ หลับลึกไปเลยค่ะ Bean Boozled เดี๋ยวเรามาดูนะคะ ว่าทีมนี้กิน Bean Boozled แล้วจะเป็นยังไง
รำคาญเขาจริงๆเลย
พูดใหม่สิคะ บอส บอสแคน
บอกว่าไม่ค่อยได้มา มาแล้วก็ชนะ ไม่รู้มาทำไม
มาแล้วก็ชนะมันน่าเบื่อนะ
เออ เมื่อกี้จะกลับด้านตีแล้วเกรงใจ เออ ได้เลย
เดี๋ยวหลุมนี้หลับตาพันเลยนะ อย่าเห็นลืมตานะ อย่าเห็นลืม
เดี๋ยวเราไปดูกันนะคะว่าทีมเกือบหลับแต่กลับมาได้เนี่ยเขากิน Bean Boozled แล้วมี reaction ยังไง เกือบหลับแล้วเขาก็หลับลึกไปหน่อยใช่ไหมคะ คุณพัตเตอร์ Boozled ของทีมนี้จะเป็นอย่างไร
ไม่อยากกิน
Bean Boozled ดูสิว่าจะโดนรสชาติอะไรกันบ้าง ไปติดตามค่ะ อันนี้นะคะทุกคนสิ่งที่ทีมเกือบหลับแต่กลับมาได้จะต้องรับ
หลับ
อุ้ย
ประทาน
ยาวเลยค่ะ
อุ้ยอุ้ยกลับไม่ได้กลับไม่ได้
เราหลับยาวเลยค่ะ
กลับไม่ได้เขาเขากลับไม่ได้นะคะ
เรียกว่ากลับไม่ได้ หลับหลับลึกเป็นเจ้าหญิงนิทรา
หลับลึกหลับลึก ซึ่งข้างหลังเนี้ยก็จะมีหลากหลายรสนะทุกคน ซึ่งมันจะมีทั้งรสอร่อยและรสไม่อร่อยในสีเดียวกัน ก็ต้องมาลุ้นเอาว่าจะได้รสอะไรบ้างอะ
อุ้ยนี่เขากินกี่เม็ดนะ
เขาต้องกินทั้งหมดสี่เม็ด
สี่เมตร
สี่เม็ดเลยเหรอ
ค่ะ
เพราะว่าเราแพ้สี่
โอ้โห
point
สี่พอย
แต่ว่าแต่ว่ากติกาพิเศษคือทีมชนะต้องกินด้วยหนึ่งเม็ดเพื่อความสนุกสนาน
เอ้ย
มาจากไหน
มาจากไหนงง
มาจากไหนมากินเลยคุณ
งงนะเนี่ย
เพราะว่าเราเป็นเจ้าของช่องเราแบบ
ไม่ต้องพูดมาก คุณ เอาไป เฮ้ยทำไมมันดูไม่
หน้านิ่งมาก
แต่คนได้รถอะไร
คาปูชิโน่ค่ะ
รสอะไร
อุ้ย
โอ้ย รอด
ของเมืองสีชมพูอ่ะเมื่อกี้มี dead fish มันคือ dead fish
เดฟิช
ของไอพีบูเกอร์คืออะไรก็ไม่รู้ไม่ออก
อ่ะพัตเตอร์รอด ลูกแรก
ไปไอจูเอากลับมาเอากลับมา
ใส่ได้
ไป
ห้ามคายต้องกินให้หมด
ไปเร็วคุณอีกเม็ดนึงเร็วๆไหน
เฮ้ยอันนี้มันสีน่ากลัวมากเลยอะ
อ่ะมาโชว์โชว์โชว์
ขอดูก่อนขอดูขอดูก่อนขอดูก่อน ของคุณก็คือมีสิทธิ์ที่จะเป็น stink stinky sock ครับผม
ถุงเท้าเน่าหรือ
อันนี้เป็นบูเกอร์ขี้มูกครับ
ไอพี่กินไปแล้วเนี่ย
แม่มันมีหลายรสแล้วอันนี้อาหารหมาครับบาร์
<laughs>
ไป หรืออาหารหมาหรือพีชไป booger หรือ juicy pear หรอหรือว่า
พีช
tutti frutti tutti frutti โอเค
อันนี้อันนี้โอเคอ่ะ
อ่าของคุณโอ้ยรอดหมดครับรอบนี้คุณเป็น juicy pear ไป
อ่ารอดรอดหมดรอดหมด รอดหมดรอดหมด
รอบที่สาม สีเขียวอ่อน
สีเขียวอ่อน
สีเขียวมีแค่อย่างเดียวอ่ะคือขี้มูกเหมือนกัน
ขี้มูกหรือแพร
ขี้มูกหรือแพรของคุณสีชมพู
ขอให้เป็นรถแพรอันนี้ต้องเป็นรถแพร
คือเป็น เหมือนเดิมน่าจะเป็นอันนี้ Stinky Sock หรือว่า Tutti Frutti ส่วนของคุณรสใหม่ครับ เป็นยาสีฟันหรือว่า Berry Blue โอ้ย
เฮ้ยยาสีฟันไม่แย่นะ
เฮ้ย
อะไรวะ
มันไม่แย่เลย
อ่ะไปหนึ่งสองสาม รอดไหม
อืมอร่อย
เฮ้ย รอด รอดไปหนึ่ง คุณโยยาสีฟันไปแล้ว
รอดหนึ่ง สองคนนี้ดู
แต่คุณไม่แน่ใจ
เราเรา
นิ่งๆ
เพราะมันอร่อยเหมือนกัน
เราคือรถอะไรนะเราคือรถอะไรนะ
เอ่อ Juicy Pear หรือว่าขี้มูก
นี่โอเค
ขี้มูก
นี่โอเค
จูซี่แพรค่ะ
Juicy Pear อร่อยแล้วเหรอ
เฮ้ยรอดอีกแล้วเหรอ
ดีจังเลย
เฮ้ยดวงดีว่ะ
ไม่รอดกูบ้วนแล้วเนี่ย
ไอ้เหี้ย
มีแล้ว
Dead Fish เหมือนเดิม Dead Fish หรือว่า Strawberry Banana สีขาวสีใหม่
อันนี้สีขาวคืออะไร
Rotten Egg หรือว่า Butter Popcorn
โอ้ยอันนี้ ถ้าโดนไปนี่คือ
ส่วนของคุณเหมือนเดิม สีเขียวมีแค่อย่างเดียวอ่ะหนึ่งสองสาม
Butter popcorn please please please
คนแรก เอาใหม่คนคนแรกว่าไง Rotten Egg คนนี้โอเค
อันนี้อร่อย
อันนี้อร่อย
ทำบุญทำบุญต้องกินให้หมด ทำบุญ
ไม่ได้ครับ
จบแล้วครับ
จบแล้ว
โอเค
Good game
บี
ให้ลองเหมือนกัน
บอกบอกแล้ว
เป็นไงคะคนอยากลอง
เออ
นั่นลงคอขึ้นจมูก ออกตาออกตา
ชนะดีชนะดีไม่ว่าดีอยากจะลอง
อุ้ยยังเหม็นอยู่เลยอ่ะ
อยากลอง ถ้าไม่อยากแพ้ต้อง play better golf นะคะ
ต้องเพย์เป็นกอล์ฟ
play better golf
กับป๊อปคอร์นเหรอ
just play better golf.
สุดท้ายแล้วถ้าชอบคลิปของพวกเราอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้ด้วยนะคะ